มนุษย์เป็ด คำที่เกิดจากการเปรียบเปรยมนุษย์ ที่มีความสามารถรอบด้านเหมือนกับเป็ด สิ่งมีชีวิตที่บินได้ ว่ายน้ำได้ วิ่งได้ แต่กลับไม่เก่งเลยแม้แต่เพียงสิ่งเดียว คำคำนี้เหมือนเป็นคำที่เกิดมาเพื่อตอกย้ำฉัน ตอกย้ำความรู้สึก ตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เด็ก ฉันไม่เคยรู้สึกชื่นชอบสิ่งที่ฉันเป็นเลยแม้แต่นิดเดียว คนรอบตัวฉัน พวกเขาคอยถามฉันว่าทำไมไม่เลือกล่ะ คำถามแบบนี้ไม่เคยตอบมันได้เลย ฉันได้แต่หัวเราะ และไม่พูดอะไร อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้ฉันยิ้มแทบจะตลอดเวลา ยิ้มเพื่อคอยปิดบังความรู้สึกจริงๆข้างใน ความรู้สึกของฉันที่เหมือนกับว่ามันกำลังดำดิ่งลงไปสู่ก้นมหาสมุทร
วันที่ 1 เดือน 9 ปี 65 วันนี้ก็คง ใช้คำว่าน่าจะธรรมดาสุดๆ ได้แหละมั้ง ฉันคิดว่าแบบนั้นนะ
ฟิน ฟินตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่นเร็ว ฟินตื่นเร็ว กี่โมงแล้วไปอาบน้ำเร็ว ไป ฮัลโหล
เอ้า น้ำเหรอ
อ๋อใช่
แล้วฟินอ่ะ
อ๋อฟินเพิ่งตื่นกำลังไปอาบน้ำอ่ะ
อ๋อ คือตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วนะ
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวรอแป๊บนะเขารอฟินอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเขาลงไปรับ
โอเคได้ได้
งั้นเดี๋ยวไม้วางสายเลยนะเขาเก็บของในห้องฟินต่อหนังสืออะไรอะฟิน
หนังสือปรัชญาอะไรสักอย่างเหรอมั้ง
มึงเนี่ยนะอ่านหนังสือ
ปกสวยดี
เกี่ยวที่ไหน
ก็เอามาวาดรูปตามเขาดูอ่ะ
ได้เหรองั้นกูขอยืมไปอ่านนะ
อืมกูวาดเสร็จแหละ
เออไม้มันมาถึงแล้วอะเดี๋ยวกูลงไปรับนะ
อืม อ้าวไม้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ได้ยินตั้งแต่ต้นฮุกเลยว่ะ แล้วมึงเล่นเป็นด้วยเหรอ
อืมเคยเล่นตอนเด็กๆกับน้องสาวอ่ะ
เสียงสะท้อนจากใจ
ฮะเสียงอะไรนะ
ไม่แป๊บนึงกูขอยืมคอแป๊บนึง
พิทกับแวนอะ สองคนนั้นคือยังไม่มาจริงดิ
ไม้ลองโทรไปถามไหม
อืมโอเคเดี๋ยวโทร ฮัลโหลพิษ ตอนนี้พิษกับแวนอยู่ที่ไหนแล้วอะ
พวกกูติดวิชาอื่นน่ะคงไปไม่ได้แล้วล่ะ โทษทีนะไม้
แล้วจะมากันได้กี่โมงอะ
ฝากมึงทำแทนส่วนของพวกกูให้หน่อยนะใช่ไหมแวน
ใช่ใช่ฝากด้วยนะไม้ขอบใจมาก
พวกนั้นว่าไงกันบ้างอะ
พวกนั้นไม่ว่างเลยนะ มีคุยงานวิชาอื่นอะ
ถามจริงไม่ว่างแล้วเพิ่งมาบอกเนี่ยนะ
นั่นดิเราจะเอายังไงอะ
งั้น ก็ ทำงานไปก่อนแล้วกัน
แล้วพวกนั้นไม่ต้องเหรอ
ช่างมันเถอะ
วันที่ 13 เดือน 10 ปี 65 ในวันที่ฉันไปที่ห้องเรียนเกือบไม่ทันเพราะว่าฉันตื่นสายมากๆ วันนี้มันดูเหมือนไม่ใช่เรื่องราวของฉัน แต่มันเป็นเรื่องราวของเพื่อนรักฉัน น้ำ
สายแล้วสายแล้วถ้าน้าไม่โทรนี่ตอนนี้ยังไม่ตื่นแน่เลยอะ
เอาฟินทางนี้
ดีนะยังทันนึกว่าจะไม่ทันแล้ว
ก็กลุ่มก่อนหน้าเราอะ present นานมากเลยอะดิ
รอดตัวไป อ้าวออกมาคนเดียวเหรอ
โห เหมือนเพื่อนเขาส่งตัวแทนมา present อะ งั้นพวกเราเข้าห้องเลยปะ
อืม
ก็วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่ม 4 จะมานำเสนอในหัวข้อเสียงสะท้อนจากใจค่ะ เสียงที่เกิดจากความรู้สึกภายใน เสียงที่มนุษย์แทบทุกคนล้วนเก็บเงียบไว้และไม่อยากให้ใครได้ยิน เหมือน เหมือนกับ
เหมือนกับการยืนในป่าและแหงนหน้ามองต้นไม้ สิ่งที่ใหญ่จะดูเล็กลง แต่เสียงที่เงียบสงัดของป่ากลับดังขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ น้ำเป็นไรเปล่า และไม้ แล้ว ทั้งสองคนเป็นอะไรเนี่ย
น้ำเอาแต่นั่งทำงานอยู่ได้อะนานๆจะว่างที ก็วันนี้มันยังมีงานวิชาเจมที่ยังต้องส่งอยู่อะ มันก็แค่ paper หน้าเดียวป่ะมึงทำแป๊บเดียวก็เสร็จ ใช่ดิ ฟินกับไม้เก่งอยู่แล้วนี่ทำแป๊บเดียวก็คงเสร็จอะ
เออ เหมือนว่าพวกเราจะลืมอะไรไปบางอย่างนะ
ลืมอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้มีเรียนวิดีโอใช่ไหม อาจารย์ให้เตรียมของไปถ่ายงานด้วยนี่
ลืมไปเลยอ่ะ
ไม้บอกสัปดาห์ที่แล้วจะเตรียมของให้ไม่ใช่หรอ
ก็จริง
ได้แล้วเนี่ยถ่ายเลย
โอ้ ในที่สุดก็เสร็จ แอบยากอยู่นะ พรุ่งนี้ว่างนี่ หรือวันอาทิตย์ดีไปเที่ยวกันไหม ไหนๆก็การบ้านก็แทบจะไม่มีละ
ไม่ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะอยู่ธุระเหรอ
การบ้านเหลืออีกเป็นกองถ้าไม่ทำเสาร์อาทิตย์ไม่มีเวลาทำหรอก
โอ้โหพักสักวันก็ได้มั้ง
ได้ดีฟินกับไม้เก่งทั้งคู่นี่ ทำอะไรก็ง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ทำไมน้ำคิดงั้นนะ
ถ้าเป็นในหนัง น้ำคงต้องแอบไปนั่งร้องไห้แน่ๆ และไม้ก็คงจะวิ่งตามหาเพื่อมาปลอบใจน้ำ นี่มันพล็อตหนังรักสุดโรแมนติกชัดๆ แต่มันไม่เห็นจะเป็นแบบนั้นเลย
เก็บของต่อเถอะจะได้ไปเรียนวิชาต่อไป น้ำ ไม้ สรุปไปเที่ยวกันไหม แค่มาปาร์ตี้ห้องกูก็ได้
เหมือนน้ำจะหมดแล้วปะ ขนมด้วย เออ นั่นดิ
งั้นเดี๋ยวกูเอาไปซื้อเอง เอาอะไรบ้างอะ
เหมือนเดิมก็ได้
โอเค
เล่นอะไรรอไม้ดีอะ
นั่นดิ
ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ละมั้ง มันทำให้ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ความรู้สึกที่อัดแน่นจนไม่สามารถบรรยายมาเป็นคำพูดได้ ตอนนั้น ฉันไม่รู้เลยว่า หลังจากนั้นมันจะเป็นยังไง ฉันรู้เพียงแค่
Space gives me pain and all Gray. Got this void in my chest that won't go away.
อืม
กูคงเครียดจริงๆอะช่วงนี้ กูคิดว่า กูไม่เก่งอะไรเลยอะ
มึงนี่นะไม่เก่งเลย มึงเก่งตั้งหลายอย่างอะ
หลายอย่างเหรอ ไม่รู้ดิ พี่กูเรียนหมอ พอเจอญาติแต่ละที ทุกคนเหมือนอยู่คนละโลกกับกูเลยอะ ไม่จบหมอ ก็แพทย์ ไม่ก็บัญชี แล้วมึงลองหันกลับมาดูกูตอนนี้ดิ
มึงก็เข้ามหาลัยดังเลยนะเว้ย
ที่มหาลัยดังอะกูไม่เถียงนะ แต่กูไม่เหมือนแกะเทาอะ กูจะดำก็ไม่ดำกูจะขาวก็ไม่ขาว โคตรรู้สึกแปลกแยกเลย ทุกคนสรรเสริญพี่กูอะ เหมือนได้พรรคพวกเพิ่มมาอีกคนอะแล้วมึงดูกูตอนนี้ดิ พอกูเลือกเรียนคนละทางอะ แล้วกูรู้สึกเหมือนโดนทิ้งอยู่กลางทะเล
เมื่อฉันเหนื่อยหรือเจ็บปวด การทำสิ่งง่ายๆอย่างเช่นการออกไปเดินริมน้ำที่มีต้นไม้เรียงรายสักพัก หรือไปว่ายน้ำทะเลชั่วครู่ จะช่วยหยุดไม่ให้จมดิ่งและไม่ให้อาการรุนแรงกว่าเดิม
อะไรของมึงเนี่ย
ก็ถ้ามึงมีปัญหา ถ้ามึงเหนื่อยมากอะ มึงก็ลองทำอะไรง่ายๆดู แบบ ไปเดินเล่นกับเพื่อน นั่งคุยกับเพื่อน มันจะทำให้ความรู้สึกแย่ๆที่มึงมีอะ ลดลงได้
มึงเป็นมีดเหรอ แอบคม
ไม่แอบอะจะคมก็คมเลย
กูกลับมาแล้ว
ช้าเกิน
วันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 วันนี้เริ่มต้นด้วยการที่น้ำกำลังทบทวนวิชาเว็บ แต่วันนี้ฉันกลับรู้สึกว่า ไม้มันดูเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง
น้ำ มึงกูไม่เข้าใจ
เอางี้มึงรู้ใช่ป่ะว่า CSS คืออะไร อ๋อ โอเค CSS อ่ะมันคือ template เอาไว้ตกแต่งเว็บไซต์นี่เดี๋ยวกูจะทำให้ดู นี่ต้องเริ่มพิมพ์นี้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เออมึงไปพักก่อนเปล่า
มึงว่ามาเป็นไรวะ
กดมึงมั้ง
กูทำอะไรผิดอ่ะ
กูไม่รู้
ไม่เข้าเรียนกันเหรอ
นั่งฟังน้ำอธิบายงานเว็บอยู่อะ เดี๋ยวเข้าละ
อืม
มึงกูหาโทรศัพท์ไม่เจออ่ะ กูน่าจะลืมไว้ข้างบน งั้นปิน กูฝากซื้อแซนด์วิชได้ดีวันนี้ไม่ค่อยอยากกินข้าวเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวกูขึ้นไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะ
ไม้ มึงเป็นไรปะเนี่ย
มึงชอบน้ำปะ
มึงมาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
ก็ ไม่รู้ดิ
กู ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวะ
ก็ดี
เฮ้ยอะไรวะมึงชอบน้ำหรือมึงชอบกูเนี่ย
คุยอะไรกันอะ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ย
เออคาบแลบอะ เห็นอาจารย์บอกว่าจะให้จับกลุ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วอะ
งานกลุ่มอีกแล้วกี่คนนะ
ห้า
มึงเครียดเพราะสองคนนั้นอีกแล้วใช่ปะ
หรือว่าเราหาคนอื่นแทนก็ได้นะ
คือ มันอาจจะเป็นเพราะกูเองก็ได้ กูปฏิเสธใครไม่ค่อยเป็นเลย ส่วนมากใครโยนงานให้กู กูก็ทำเอง
ไม้ มึงฟังกูนะ เมตตาต่อตัวเองแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น
เชดคมเกิน
ก็เอามาจากหนังสือที่กูยืมมึงนั่นแหละ แต่ที่กูจะสื่อคือ สิ่งที่มึงทำอะไม้มันแค่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเว้ย แต่มึงอะอย่าลืมเห็นใจตัวเองนะ เข้าใจที่กูจะบอกปะ
กูเข้าใจ
มึงอะกินข้าวจะเรียนคาบต่อไปแล้ว ครับ
เออขอนั่นหน่อยดิ อันนั้นอะ โอเค
เฮ้ยงานเนี้ยพวกกูขออยู่กลุ่มด้วยเหมือนเดิมดิ
นี่ยังจะใจกล้ามาขออีกเนาะ
ให้พวกกูอยู่ด้วยเถอะสองคนครบห้าพอดี
เออคือ ไม่ กูไม่โอเคกับการทำงานของพวกมึงอะ
เออพวกกูไปก็ได้ ไปเถอะไอพิษ ไอพิษ
ได้
กูขอบใจพวกมึงจริงๆเลยนะ
จริงคือกูเกือบไล่พวกมันไปแล้วอะ
น้ำ
ฟิน มึงนี่เก่งทุกอย่างจริงเลย
กูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ฟินเป็นอะไรอะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
วันที่ 12 เดือน 11 ปี 65
อ่านอะไรอยู่อ่ะ
ไดอารี่
ของฟินเหรอ
อืม
ฟิน ช่วยเลือกหน่อยดีเอาไหนดีอะ มีอันนี้แล้วก็อันนี้ ฟิน เฮ้ย
อืม
ช่วยเลือกหน่อยดิ
ฉันนิ่งไปสักพักกับคำถามของน้ำ คำถามแบบนี้อีกแล้วเหรอ
น้ำเลิกเลย
ฉันอยากเป็นแบบเพื่อนฉันบ้าง น้ำคนที่ดูฉลาดดูดี หรือจะเป็นไม้ คนที่เวลาถ่ายรูปเหมือนอยู่ในโลกของตัวเอง ที่มันทำให้เขาดูมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก ส่วนฉันน่ะเหรอ มันเหมือนจะดีนะ แต่ไม่
ฟิน ฟิน ฟิน
ฮะ อะไรนะ
ช่วงนี้ฟินดูเหม่อๆแปลกๆนะ
คงเหนื่อยจากงานละมั้ง
ความแข็งแกร่งและการไม่ยอมแพ้ แม้เจอความท้าทายน้อยใหญ่ อันเป็นเอกลักษณ์ของคนฟินแลนด์ ทุกคนสามารถพัฒนาซิสุได้ ทัศนคติการเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาส คุณฟินคะ แนวคิดเก่าแก่ของฟินแลนด์แนวคิดนี้มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่เท่าไหร่หรอคะ คุณกิติคะ คุณกิติคะ ฟิน ฟิน
อ๋อโทษโทษ
หยุดก่อนก็ได้ เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ฟิน สรุปช่วงนี้มึงเป็นอะไรอะ
กูรู้สึกเหมือนกูไม่รู้จักตัวเองแหละ ตั้งแต่เด็กๆคำถามที่กูเจอบ่อยมากๆ เป็นการเลือกสิ่งที่กูชอบ กูรู้สึก เหมือนเป็นตัวประหลาด ยิ่งตอนที่ กูมองมึงที่ดูมีเสน่ห์มากๆตอนทำงานเขียนเว็บ เขียนโค้ด แต่ตัวกูเอง ก็ไม่เห็นอะไรแบบนั้น ออกมาจากตัวกูเลยอะ
ไม่มีวันที่อากาศแย่ มีแต่วันที่แต่งตัวไม่เหมาะสม
คำพูดจากหนังสือเล่มนั้นอีกแล้ว ช่วงนี้มึงติดหนังสือเล่มนั้นอีกแล้วนะ
ปิน สิ่งที่มึงมองว่าเป็นปัญหา มึงอาจจะแค่มองผิดด้านนะ จริงๆมันอาจจะเป็นพรสวรรค์ก็ได้
กลับมาแล้ว ต่อเลยไหม
อืม ต่อเลย ฟิน ตอนนี้มึงดูมีความสุขขึ้นเยอะเลยอะ
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าต่อเลยดีกว่า
ฉันไม่อยากเชื่อเลย ช่วงนี้พวกเรามีปัญหาที่ดูต่างกันออกไปในแบบของตัวเอง แต่ปัญหาเหล่านั้น กลับถูกแก้ไขด้วยคำพูดจากหนังสือเล่มเดียวกัน ฉันที่รู้สึกแปลกแยกมาตลอด แต่พอได้สองคนนี้ คนที่มีความเหมือนกับฉัน แต่ก็ต่างจากฉัน มันทำให้รอยยิ้มของฉันเล็กลงแต่ก็ผ่อนคลายอย่างมากในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ใช่รอยยิ้มที่ทำเพื่อให้คนอื่นสบายใจ แต่เป็นฉันเองที่สบายใจมากพอที่จะยิ้ม มีอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคาใจ อีกเรื่องที่ฉันยังต้องการหาคำตอบจากมัน
อืม
อะไรอะรูปเหรอ
อืม
มีอะไรอะ
กูเลือกไม่ได้อะระหว่างแบบนี้ หรือแบบนี้ดีอะ
กูคงเลือกไม่ถูกใจมึงหรอก
อืม อืมถ้าเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกดูไหม
อืมงั้นเก็บของเถอะเดี๋ยวอีกแป๊บก็เรียนแหละ
ฟินขยับไปทางซ้ายหน่อย ไม่ต้องมองกล้องนะ มึงชอบน้ำจริงๆใช่ไหม
หืม
อืมช่างมันเถอะ
ฉัน ชอบใครกันแน่ ฉันที่มองเห็นรูปที่ตัวเองวาด น้ำ หรือไม้ ใช่ คำพูดของไม้ ถ้าเลือกไม่ได้ก็
จบแค่นี้หรอ
ถ้าอันนี้ คือฟินกำลังเลือกว่า ตัวฟินเองรักใครมากกว่า และ ฟินก็คงออกมาเพื่อบอกกับคนนั้นมั้ง
แล้วทำไมฟินไม่ส่งข้อความมา
เราคง คาดเดาอะไรกับฟินไม่ได้
ในที่สุดแล้ว เพื่อนของฉันที่อยู่ข้างฉันมาตลอด กลับเป็นคนทำให้ฉันรู้ว่า ฉันก็สามารถออกมาจากก้นมหาสมุทรจนได้พบแสงสว่างได้ แสงที่อยู่กับฉันมาโดยตลอด แต่ฉันเองที่ปิดกั้นความรู้สึกนั้น การแก้ปัญหาของฉันมันง่ายดายเหลือเกิน มันไม่ใช่แค่การจะให้คนอื่นมายอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น แต่เป็นการยอมรับตัวเองต่างหาก